จังหวัดอุบลราชธานีได้เปิดกิจกรรมหน่วยแพทย์อาสา พอ.สว. และก็กิจกรรมการสำรวจปัญหา และก็ความต้องการเชิงพื้นที่ เพื่อที่จะขับเคลื่อนเรื่องของแผนพัฒนาจังหวัดอุบลราชธานีค่ะ โดยนายณรงค์ เทพเสนา ผู้ว่าราชการจังหวัดอุบลราชธานี เป็นประธานในพิธีเปิดหน่วยแพทย์อาสา สมเด็จพระศรีนครินทราบรมราชชนนี หรือว่า พอ.สว. ร่วมกับกิจกรรมการสำรวจปัญหา ความต้องการเชิงพื้นที่ เพื่อที่จะขับเคลื่อนเรื่องของการพัฒนาจังหวัดอุบลราชธานี อยู่ที่องค์การบริหารส่วนตำบลท่าไห หมู่ที่ 3 ตำบลท่าไห อำเภอเขื่องใน จังหวัดอุบลราชธานี โดยกิจกรรมหน่วยแพทย์อาสา พอ.สว. กะดำเนินงานอยู่ในจังหวัดอุบลราชธานีมาอย่างต่อเนื่อง เป็นเวลากว่า 56 ปีแล้ว มีอาสาสมัครกว่า 5,681 คน ซึ่งในโอกาสนี้ก็มีการให้บริการกับพี่น้องประชาชนหลากหลายรูปแบบค่ะ บ่ว่าจะเป็นเรื่องของการตรวจรักษาโรคทั่วไป มีการบริการทันตกรรม แพทย์แผนไทย แพทย์ทางเลือก ตรวจคัดกรองเรื่องของมะเร็งเต้านม คลินิกผู้สูงอายุ และก็ตรวจพัฒนาการเด็ก มีการทำหมันสัตว์ ตัดผม รวมทั้งบริการจากหน่วยงานราชการหลากหลายภาคส่วนก็มาร่วมกิจกรรมคือกันนะคะ โดยกิจกรรมที่ได้รับการสนับสนุนจากมูลนิธิ พอ.สว. โรงพยาบาลสรรพสิทธิประสงค์ตำบลท่าไห เครือข่ายบริการสุขภาพอำเภอเขื่องใน และกับผู้นำชุมชนในพื้นที่ เพื่อที่จะสร้างเสริมเรื่องของคุณภาพชีวิตของประชาชน ในพื้นที่ห่างไกลให้สามารถเข้าถึงบริการด้านสุขภาพ และก็บริการภาครัฐได้อย่างทั่วถึงนะคะ ซึ่งก็ถือเป็นหนึ่งในภารกิจสำคัญ ในการที่จะบำบัดทุกข์บำรุงสุข สร้างรอยยิ้มให้ประชาชน ตามเจตนารมณ์ของภาครัฐนั่นเองค่ะ